สวัสดีครับ พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ วันนี้ก็มีพระมาศึกษานะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับ เป็นพระพระผงนะครับ พระผงหลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์บล็อกแตกนะครับ บล็อกแตก บล็อกจะแตกนะครับ แตกแตกมาทางนี้นะครับ ความคมชัดนะครับ ดูนะครับ ความหนานะครับ ดูข้างหลังความย่นนะครับ ย่นของ แล้วก็มีเม็ด คล้ายๆเม็ดพระธาตุขึ้นมานะครับ มีรอยนะครับ รอยตรงนี้คือเป็นรอย รอยแต่งนะครับ นี่ครับ รอยแต่ง รอย แล้วก็รอย รอยตรงนี้เป็นรอยเทบล็อกลงไปนะครับ รอยแต่งนะครับ นี่ครับ จะมีรอยอย่างเงี้ย แต่งครับ จะลงกล้องให้ดูนะครับ เห็นเนื้องี้เนื้อแก่งนะครับ จานคมชัดครับ หน้าตานะครับ คมชัดครับ พระพระพรหมนะครับ พระพรหม เอ่อ เท้าเหนือพรหมนะครับ เรียกเท้าเหนือพรหม หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ ตรงนี้จะคมนะครับ คม เอ่อ พอดีว่าแสงน่าจะเยอะไปนะครับ คม ตรงนี้จะลึกนะครับ ถ้าเราดูจริงๆตรง ตรงนี้ครับ จะขึ้นมาสูงนะครับ นะครับ จะขึ้นมาสูงเลยนะครับ จะบล็อกจะลึกนะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ย่นเป็นเลยครับ มีเม็ด ตรงนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้อันนี้ศึกมาศึกษาร่วมกันนะครับ จะมีคล้ายๆที่บางคนก็เรียกเป็นเม็ดพระธาตุนะครับ แต่ผมผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่ว่าเท่าที่เจอเนี่ย น้อยองค์ที่จะมีแบบขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าขึ้นอะไรนะครับ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะยับแบบนี้เลยครับ เห็นหลังแบบนี้ปุ๊บบอกมาเลยครับ หลวงปู่ดูวัดสแกครับ เท้าเหนือพรหมครับ ชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ นี่ครับ ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับ คมชัดลึกนะครับ มีมิตินะครับ ดูตะแคงดูครับ จะมีมิติ ของปลอมจะเบอร์เบอร์นูนๆบวมๆนะครับ ยันแถวนี้ก็ไม่คมนะครับ ไม่คมครับ นี่ครับ ผมเหมาบ้านมาได้บ่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นพิมพ์อื่นบ้าง เป็นพิมพ์นี้บ้าง ส่วนตัวใช้เองก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จออกอีกปีหนึ่งนะครับ พระสมเด็จที่เคยลงโชว์กันไว้ก็เป็นหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยับยับอย่างนี้นะครับ จะเป็นพิมพ์ไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าหลังยับยับอย่างนี้นี่ เอ้ยต้องให้ดูเป็นของหลวงพ่อเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เป็นเท่านี้นะครับ เป็นการศึกษาพระหลวง เอ่อ พระหลวงปู่ดูนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ถ้าคลิป เอ่อ ให้ความรู้มีประโยชน์นะครับ ในการศึกษานะครับ พยายามดูคลิปบ่อยๆนะครับ เพื่อในการศึกษานะครับ จะได้ดูเป็นนะครับ อย่างผมนี่ก็อาศัยงูงูปลาปลาไปนะครับ อันไหนถ้ามันแบบ ดูคลิปนู่นคลิปนี่ ดูหนังสือ ถามบางทีถาม ถามความรู้จากเซียนเขาก็ไม่ค่อยตอบกันนะครับ มีแต่จะจ้องกินตับเรานะครับ นี่เราก็ต้องเลยมาทำคลิปลงเองนะครับ เพื่อไว้ศึกษากันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับ